เอาละฮะยินดีต้อนรับสู่ M.T Racing นะครับผม สำหรับวันนี้เราก็จะขี่รถไปโรงเรียน สายแล้วเนี่ย เอ่อต้องมาเทสไมค์ ว่า คลิปที่แล้วที่ผมลงไปก็คือทดสอบกล้องนะ ผมลงไปแล้วเหมือนไมค์มีปัญหา สำหรับคนที่ดูในคอม หรือแบบใส่หูฟังมันจะได้ยินแต่ ข้างซ้าย เฉพาะแนวนอนนะ iPhone เหมือนกัน ถ้าดูเป็นแบบแนวนอนอะ มันจะออกลำโพงบนเว้ยลำโพงล่างยังไม่ออก <laughs> ผมเลยซื้อสั่งไมค์ตัวใหม่มารอมาส่ง ก็ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะฮะที่ ไม่สะดวกกับเรื่องเสียง เดี๋ยวรอมารอไมค์มาส่งจะเทสอีกทีว่าเป็นยังไง รถเยอะมาก วันนี้ก็วันจันทร์นะฮะ เขาก็ไปโรงเรียนกันหมดใช่ผมน่ะหนึ่งในนั้น แต่ผมต้องไปแต่เช้าเพราะว่าผมต้องไปยืนเวรรอดอ เฮ้อ ต้องรีบไป ต้องไปซื้อข้าวโอ้ ยิ่งรีบต้องรีบไปซื้อข้าว บรรยากาศตอนเช้ามันดีอย่างนี้นี่เอง ปกติไม่เคยออกจากบ้านประมาณเจ็ดโมงสิบสิบห้า จะออกประมาณเจ็ดโมงยี่สิบ ยี่สิบห้าเงี้ย แดดก็จะเปรี้ยงหน่อย แต่เหมือนฝนจะตกเลย ผมว่าจะไปล้างรถ แต่ ฝน มันคือหน้าฝน ล้างมาแล้วเดี๋ยวได้ล้างอีก ล้างแล้วล้างอีกไม่เสร็จหรอก เออเหมือนเป็นพิธีเรียกฝน ของชาวไบเกอร์ ล้างวันนี้พรุ่งนี้ฝนตก นี่ จะถึงโรงเรียนแล้ว รู้สึกว่าตัวเองมาเช้ามาก เช้าแบบ เออ โคตรเช้า หรือพอผมออกบ้าน ช้า <laughs> ไปก่อนนะ เอ้ยเพิ่งสังเกต วิ่งได้ เจ็ดพันห้าร้อย กิโลแล้ว แปดพัน โลต้องไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ที่มัน แปดพัน ก็คือตอน สี่พัน ผมไปเปลี่ยนมาแล้ว แต่ตอนนั้นยังไม่มีกล้องไง เออ เดี๋ยวพาทุกคนไปสูตรยามาฮ่า ไปจนเขาจำได้แล้วเนี่ย ซ่อมบ่อยเลย <laughs> เสียเงินกับรถ สุดๆ ทั้งของแต่ง ทั้งซ่อม แต่ส่วนใหญ่จะเป็นซ่อมซะมากกว่า เอ้ย เจอเพื่อนว่ะ ไปยืนเว้นเพื่อนหน่อย <laughs>
กูบอกมาเวสาย สามแล้ว
เอาอันนี้หนึ่งครับ
เช้าห้าบาท
ครับ
เมื่อวานได้อะไรกิน
ฮะ
เมื่อวานมึงได้อะไรกิน
ไป ได้แต่อะไรวะ น้ำเฉาก๊วย เอ้ย ไม่สิ น้ำลำไย แล้วก็ ไก่ทอด ใช่ ชีวิตกูมีแค่นี้แหละ <laughs> ไปเราไปกันดีกว่า เจอเพื่อน
วันนี้วันอะไรวะทำไมถึงได้พ่อกูวะ
ฮะ
วันนี้วันอะไรวะทำไมเราถึงได้เจอกันวะ
<laughs> มึงเรียกว่าขาตั้งขึ้นอ่ะ ขาตั้งมึงอ่ะ <laughs> ผมรีบครับผมรีบ ไอ้รถเยอะจังเลย โอ้ เรารีบไป สวัสดีครับ <laughs> เข็นเข็นเข็น เอาไงครับเอาไงครับ เอา
ทำไมทำไมไม่ขับออกไป
ทำไมครับ
ทำไมมึงไม่หลง
เฮ้ย ลงเข็นดีๆดีกว่า แข่งกันแข่งกันเอื้อ <laughs> มาดิ เขามีขี่แข่งกัน เราเข็นแข่งกันเว้ย ก็จะถึง เอาฮะ